คุณมันนี่อินคาบอกว่าเน็ตดีนะพี่ขุนนะเช็คให้ดีนะครับเช็คให้ดีนะครับ หรือว่าฟิลิปปินส์ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ฟิลิปปินส์ดูกว่านี้ครับดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยน่าจะมาจากเกาหลีจริงๆครับ <laughs> พระเอกเกาหลี <laughs> อ่า มานะครับ เอ่อ ดูครับด้านบนตรงนี้ครับสีม่วงนะครับนะครับคุณจ๊ะจ๋านะครับเป็นคิวบาครับลงมาตรงกลางคนนี้น้องนกครับ สีน้ำเงินครับเป็นอิรักนะครับด้านล่างตรงนี้พี่ขุนเองครับเป็นเกาหลีครับสีเขียวครับ กระจับมาด้านขวาตรงนี้คุณลีมินโฮนะฮะเป็นอิรักครับสีฟ้าลงมาตรงกลางตรงนี้คุณซองดูเฮยมันตกลงมันชื่อว่าอะไรอ่ะคนนี้รัก ซองดูเฮยเหรอชื่ออะไร ใช่ป่ะ
ค่ะ
ซองดูเฮยเหรอ
ใช่ค่ะ
ซองดูเฮย
จง จงจง
จง
จงจง
จงดูเฮอ่ะ
จงดูเฮยจงดูเฮ
จงดูเฮ อ่าจงดูเฮ
ค่ะ
นะจงดูเฮสีส้มเป็นอิรักนะครับด้านบนสีแดงลีจุงกินะครับนี่พระเอกอะไรเนี่ย Descendant of Sun เหรอมาด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะ
โอ้
ต้องให้
ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่านอกจากเป็นพระเอกแล้วยังมาเล่นเกมได้ Alert Yuri ด้วย
ทีมบีสู้ๆนะคะ ถ้าพี่ชนะรักจะยอมคบด้วยเลยนี่
เอ้ยเอ้ยไม่เอาสิไม่มีโอกาสชนะหรอกอย่างนั้นน่ะเอออย่าไปยอมครับพี่ขุนพี่จัดให้หนักเลยพี่นะ นี่ยิงให้ล่วงยิงให้ล่วงครับ บอกเลยครับ เดี๋ยวถ้าวันหลังมาแก้มืออีกได้นะครับนะ สองเกมวันนี้จะขอเก็บคะแนนไว้ก่อนนะครับ <laughs> เออ มามามาน้องหมาวิ่งสวนกันตรงนี้ต้องโดนกัดไปหนึ่งทีชั่ว โอ้ยยิงทะลุได้ว่ะ ชั่วพี่ขุนพี่หมาพี่ว่าไงหมาพี่ครับขออ่าต้องอย่างนั้นครับกินขนมเปี๊ยะทุกวันครับหมาพี่ขุน ดูครับ ดูครับน้องหมาวิ่งมาจะโดนพี่ขุนขึ้นไปยศกอง location ตรงนี้สำคัญครับ สำคัญครับพอนั่งปุ๊บนี่ฐานรถถังไปก่อนหรือเปล่านั่นแหละครับเรียบร้อย จี จี หรือเปล่าจ๊ะ จี จี หรือเปล่าจ๊ะตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวยิงให้แหกไปก่อนยิงให้แหกไปก่อนใช่ใช่ถูกต้องครับเรียบร้อยครับ เจอพี่ขุนเข้าไปครับ
พี่กิตภาคอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฮะเอาให้ภาคไงให้ภาคไงอ่ะ
ภาค โกงอ่ะมั่น ภาคมั่นใจเกิน
เอา <laughs> มั่นใจก็ไม่ได้ <laughs> อุ้ยอุ้ยจะมาหลัดเกมครับดิจุกิสีแดงโอ้โหล่วงไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้องนกครับมาแล้วครับใช้แมงมุมเปิดแมปมาวิ่งโผล่มาตรงกลางตรงนี้อุ้ยด้านล่างครับลีมินโฮรู้สึกจะหลัดเกมมาพี่ขุนเห็นหรือเปล่า พี่ขุนเห็นหรือเปล่าอุ้ยพี่ขุนบ้านหายแน่ครับดูแล้วจะเอาฐานรถถังคืนหรือเปล่าครับ โอ้มาพร้อมคนมาพร้อมคน แล้วหารถถัง หารถถังโอ้ยังรักษาไว้ได้ทันยังรักษาไว้ได้ทันนี่นี่แหละคือพี่ขุนครับเส้นยาแดงผ่าเก้าเลยทีเดียวผ่าแปดมันน้อยเกินไปครับ โอ้แล้วฝั่งนี้รถแร่โดนแมงมุมเข้าเฉยครับโอ้รู้ตัวหรือเปล่ารู้ตัวหรือเปล่าเรียบร้อยครับตรงนี้
ต้นแรกเข้าแมงมุมเข้าแมงมุมเข้า
แมงมุมเข้าจ้าระเบิดจ้าตู้มกลายเป็นโกโก้คันเรียบร้อยครับตรงกลาง มาครับด้านบนตรงนี้จุงกิส่งแมงมุมมาจะมาเข้ารถแร่อู้ไม่ได้กินแล้วครับ เขาเห็นก่อนครับ
<chuckles>
มาครับพี่ขุน
อะไรพี่กิน
มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่ขุนครับเห็นครับจะมาหลัดเกมพี่ขุนยิงไปก่อนหนึ่งทีครับ <laughs> เรียบร้อยเลยครับไปไม่ถึงดวงดาวโอ้ก็อยู่ท่ามกลางดวงจันทร์ ไปแล้วครับเรียบร้อยยิงยิงโอ้เห็นกันป่าราบเลยทีเดียวตรงกลางว่ายังไง ตรงกลาง อืม ต้องบอกว่าทีมเกาหลีอย่าซีเรียสนะครับวันนี้เล่นกันฮาๆนะภาคภาคแบบฮาๆภาคแบบฮาๆนะครับอาจจะมีขิงขิงเล็กน้อยเนื่องจากลักกี้เขาคุยไปเยอะนะครับ <laughs> มาครับมาใครก็ได้ลักกี้บอกนะครับก็เลยจัดให้ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นหมูกระทะก็เป็นหมูกระทะชุดใหญ่นะครับมีซีฟู้ดติดมาด้วยนะครับนะจัดไป มาครับมาน้องนกนี่มาพร้อมคนเลยครับตรงกลาง อืมจะมาเก็บแร่ตรงนี้จะดีหรือจ๊ะดูครับ แล้วมาพร้อมคนพี่ขุนด้วยครับ จี ไอ นี่โหดมากนะครับ อย่าให้ได้นั่งตั้งป้อมกันแล้วกันมาแล้วครับพี่ขุน พี่ขุนว่ายังไงนั่งตั้งป้อมแล้วรอยิงนี่เขามากันแบบแพ็คเป็นทีม มาแล้วครับ ตรงกลางแบ็กอีเกิลทำงาน ไล่ยิงรถถังไปเรื่อยพี่ขุนต้องค่อยๆขยับคนเข้าไปค่อยๆขยับคนเข้าไปแล้วนั่งยิงนั่งยิง นี่แหละครับสายย่อ แล้วจะยิงรถแร่ครับน้องนก ค่อยๆยิงไปครับด้านบนเฮ้ยเขาด้านบนเขาบุกอยู่โอ้คุณจะจ่าเขาดูเพลินโอ้ยโดนแล้วทุกคนด้านบนด้านบน โอ้ยลำบากแล้วครับตรงนี้คุณจะจ่าว่าไงครับ โดนครับโดนเป็นแก๊งเลยครับตรงนี้ครับอืมลำบากครับตรงนี้ โอ้ยเซนที่มีไหม แมงมุมต้องไปด่วนโอ้ด้านบนครับไม่มีใครเห็นครับน้องนกเอ้ยด้านบนเอออับดุลเอ ตายแล้ว ไหวไหมเนี่ย
สีแดงเอาเลยพี่เข้าเชื่อรังพี่เข้าพี่ต้องเข้าแล้ว
อืม
เร็ว
โดนครับ เสียหายครับตรงนี้ เสียหาย เสียหาย
เออ
โอ้ย
เออ ไปต่อไปต่อ
ลำบากแล้ว ลำบากแล้ว
ต้องไปต่อเอ้าต้องไปต่อ
ป้องกันข้างบนช่วยคุณจ้าก่อนครับทุกคนพี่ขุนพี่
เอาให้ร่วงเลยอีคุณจ้าจ๋า
โอ้ไปดูเลยพี่ขุน
นะเกลียดนะเกลียดนักเอาให้ร่วง
งานเข้า งานเข้าแล้ว ทุกคนโดนบุกอยู่ด้านบนโอ้ my god เอาละครับได้คืนแล้วน้องนกมาช่วยน้องนกมาช่วยยิงไส้แตกกลับบ้านวิ่งหนีเหรอแลมโบ้ไม่เหลือครับเรียบร้อยครับยิงหัวแตกเรียบร้อย พี่ขุนบุกต่ออย่ารอพี่ขุนไปต่อเลยพี่โอ้โหแล้วสีฟ้าตรงนี้ครับลีมินโฮไม่มีฐานรถถังจะสู้ยังไงอือเล่นยังไงของเขาครับเนี่ย
สีฟ้า
ไปดูครับมาแล้วครับพี่ขุนครับ หลังจากที่ลักกี้โฮขิงไว้เยอะเจอแบ็กอีเกิลบินมาห้าลำ
ขับไล่มิโค
ยิงฐานรถถังแหกแน่นอนไปแล้วตู้โกโก้ขันเรียบร้อย
ไปคนแรกเลยเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
กล่าวคำว่า จี จี หรือเปล่า
ไม้ทีม
ยังไงยังไง อย่าร้องอย่าร้องบอกได้คำเดียวอย่าร้อง
เอ้ย เอ้ย ซ่อมซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมรถแรกพี่
อืม ดูครับบั้งไฟของทางคุณจ้าจ๋าก็มาครับ แล้วด้านบนนี้เขาจะมาบุกอีกรอบหนึ่งครับ คุณจ้าจ๋ารถแร่วิ่งเข้ามา อยู่กลางดงศัตรู
บุกบุกบุกเลย
โดนยิงสิครับ
บุกบุกบุกพี่ต้องบุกแล้วจังหวะนั้นบุกเลยสีแดง
บุกยังไงครับ บุกยังไง โดนยิงไส้แตกบุกยังไงดูครับเขามารอแล้วครับ <coughs> เอารถลงรถแร่เอาคนมารอแล้วจะบุกยังไงจะบุกยังไงดูครับผัดกันยิงคนละนัดผัดกันยิงคนละนัดสองนัด ทหารแลมโบ้วิ่งสวนกันน้องหมาวิ่งสวนกัน น้องหมามาวิ่งสวนสนามไม่กัดคน
พี่สู้เขารักจะเสียหน้าไม่ได้นะ
ยิงให้ไส้แตก ยิงให้ไส้แตกยิงให้ไส้แตกครับนี่ครับน้องหมาว่าไง น้องหมาว่าไงกัดคนเรียบร้อย เจอคุณจ้าจ๋าเหยียบคนเหยียบ
ถอยก่อนถอยก่อนเขาบอกให้ถอยถอยก่อนถอยก่อน
เหยียบแล้วดูครับบั้งไฟพญานาคไม่ใช่บั้งไฟพญานาคบั้งไฟยโสธร
เขาสู้ไม่ได้ขนาดนั้นเลย
ยิงยิงไส้แตกอีกแล้ว ดูตรงกลางครับดูตรงกลางครับพี่ขุนแกมาชุดใหญ่มาปรีซึมพร้อมกับมิลาดโอ้เอาอะไรไปสู้เอาอะไรไปสู้โดนล็อกเก็ตเทียพี่ขุนยิงเดโซเลเตอร์ไส้แตก โอ้บุกทางอากาศทำอะไรไม่ได้เลยครับ
โอ้ย
น้องนกถลุงเข้าไปด้านในยิงฐานของลีจุงกิโอ้ไม่ธรรมดา เรียบร้อยครับ พระเอกหน้าหล่อของเรา โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับสีแดงครับเห็นบุกเขาอยู่ดีๆเห็นกันอยู่ลันๆหายแล้วเหมือนได้วาร์ป ดูครับพี่ขุนทำลายฐานรถถังอีกแล้วครับ
ใครวะสีเขียวข้องใจวะ
โอ้โหอย่างเดือดอย่างเดือดยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกเรียบร้อยสีแดงไปก่อนบ๊ายบาย
ไม่
สีส้มว่ายังไง สีส้มว่ายังไงลักกี้ขิงมาเยอะสีส้มว่ายังไงแหก แหกไปอีกสักหนึ่งทีแหก
เออเออเออ
<laughs> เออนะครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยถ้าใครดูสดอยู่นะฮะ
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอัตราการต่อรองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหดูครับ เรียบร้อยเลยครับชุดนี้
สีฟ้านก
โอ้ สีไม่ถลอกครับบอกเลย สีไม่ถลอก ดูครับ ลีมินโฮว่าไง ลีมินโฮ อืม
ผิดพลาดตรงไหน
ผิดพลาดตรงที่อยู่ตรงข้ามพี่ขุนนี่แหละครับลำบากเลยครับ <laughs> เออ อืม โอเคนะวันนี้ก็ สบายสบายชิวๆไปนะครับโดนไปสองเกมก็น่าจะสบายเนื้อสบายตัวนะครับนวดไปแบบนี้ก็น่าจะหลับสบาย
อะไรนะ อืมเธอไม่มีทางเป็นกลางหรอก
<coughs> ไม่แต่แต่พี่ว่าเอาเอาอย่างนี้แล้วกันพี่ว่าคนดูชอบที่ภาคแบบนี้
คนดูชอบจริงๆชอบชอบเออ
เพราะว่าแบบมันสนุกไงมันสนุกมันสนุก
คนคนยังไม่หายไปไหนเลยเนี่ยแปดสิบเก้าไลค์แล้วทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเดี๋ยวรักจะเชิญเขามาอีกนะคะแต่เขาก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึง
<coughs> อืม อ่า มาครับด้านบนตรงนี้ครับสีม่วงครับคุณจ๊ะจ๋าเป็นคิวบาร์เหมือนเดิมนะครับตรงกลางตรงนี้น้องนกครับสีเขียวครับเป็นอิรักนะครับ ด้านล่างตรงนี้พี่ขุนครับสีฟ้าเป็นอิรักเช่นเดียวกัน ฝั่งขวาตรงนี้สีแดงครับลีมินโฮพระเอกเกาหลีครับเป็นอเมริกาครับ ด้านบนตรงนี้ คุณ อ่าจองดูเฮนะครับคุณจองดูเฮเป็น
จงดูเฮย
อิรัก จองดูเฮนะครับเป็นอิรักนะครับ ด้านบนสีเขียวตรงนี้คุณลีจุงกินะครับนะ อ่าสีสีสีส้มสีชมพูขอไปสีชมพูตรงนี้นะฮะคุณลีจุงกินะครับเป็นอิรักเช่นเดียวกันมา พยายามจะส่งน้องหมาวิ่งทะลุแนวต้านไปนะฮะ ได้แล้วครับตรงนี้
ทุกคนว่าอาจารย์ยอดไม่ใช่อาจารย์ยอดนะคะอาจารย์ยอดดูอยู่ชอบชอบชอบครับสนุกดีดูแล้วยิ้มหัวเราะตามเลยครับ
นี่ครับยิงล่วง ยิงแล้วล่วงเลยครับ
อันนี้ รักรักเครียดจะตายแล้วนะคะ ทุก
<laughs> ผมไม่เครียดเลยครับทุกคนนะครับดูจากฟอร์มแล้วนะครับชิวๆสบายๆวันนี้แอดหลับฝันดีแน่นอนขอบคุณพี่ขุนขอบคุณน้องนกขอบคุณคุณจ้าจ๋าขอบคุณล่วงหน้าไปเลยนะครับ ดูครับหมาของน้องนกครับวิ่งทะลุแนวต้านเข้ามาเห็นเบิร์ดแล้วนะครับเออเห็นหมดแล้วครับว่าสีแดงทำอะไร นะครับเห็นหมดแล้วครับตรงนี้ แล้วหมาของทางด้านของคุณจ้าจ๋ากับน้องนกนี่สำรวจพื้นที่แล้วโอ้โหเห็นหมดทุกอย่างครับทุกซอกทุกมุมนะครับ นู่นนะครับดูครับสีเขียวครับน้องนกวิ่งมากัดหมาเขาด้วย โอ้โหจะโหดไปไหนครับเนี่ย
หมาน้องนกยกขาขึ้นมาแทะด้วย
อืมยกขาขึ้นมาแท้อีกต่างหากดูครับเลียแม้กระทั่งตับของหมาคู่ต่อสู้นะครับนี่โหดจริงนะฮะ
เพื่อนรักบอกว่าอะไรป่ะเพื่อนรักบอกว่ารักถ้าเราชนะตาแรกเราออกเลยนะเรามึนเลยแต่กูยังไม่ชนะเลยยัง ยังออกไม่ได้เลย
<laughs> อ่าเอาให้ชนะก่อนนะครับเดี๋ยวออกได้นะครับออกได้ไม่เป็นไรนะครับแต่เอาชนะก่อนนะครับ <coughs> เฮ้ยอุ้ยอุ้ยสาย Rocketeer ว่ะอย่างนี้ไม่ทันตั้งตัวแน่นอนแพ้แน่บอกเลยครับเกมนี้โอ้โหเราไปลองครับตอนนี้ครับเขามาแบบอย่างดีครับลีมินโฮครับ แล้วดูครับพี่ขุนครับมาแล้วครับโป๊ะป้าโอ้โหพี่ขุนโคตรไว ไวจัดๆนะครับอ่านเกมขาดขาดเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับสามนาทีคีรอฟมาหรือเปล่าจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบอุ้ยแล้วเขาบุกเร็วโอ้ my god น้องนกว่าไงอุ้ยไม่น่าไหวแล้วครับตรงนี้ โอ้ย ไม่ไหวครับพี่ขุนพี่ โอ้ไม่มีใครเล่นสาย defense แล้วเกมนี้แล้วเขาเล่นบุกเร็วครับนี่ครับดูครับ บุกเร็วครับอืม
เออเออเอาอย่างนี้เลยฆ่ามันเลยเอาให้ตาย
โอ้ ดูครับคุณจ๋าไปวางระเบิดอยู่ครับโอ้รถถงรถถังไม่มี
อืมไป
ตายแล้ว ดูครับรถถังมาอย่างเยอะเลยครับ โอ้โห ดูครับตรงนี้ครับ
ฉันว่าพวกเธอต้องฐานใหญ่ก่อนพวกเธอต้องไปฐานใหญ่เลยสีเขียวเนี่ยนกเนี่ยมันจะมาหัวใจฉัน
อืม ดูครับ มาครับคีรอฟตามความคาดหมาย แต่ไม่น่าจะไหวครับเพราะว่าทางนู้นเขาบุกเร็วแล้วครับอืมเราพลาดไปตรงนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับชุดนี้
อุ้ยช่วยพากย์แบบเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะช่วยคุณคุณแอนคุณคนกฤษคะช่วยพากย์แบบเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะ
<laughs> เอ้ยพี่ขุนพี่ บอกว่าให้เบาๆไม่ได้บอกให้ยอมแพ้พี่ โอ้ดูเล่นดิ โอ้ตายแล้ว ล่วงครับแบบนี้ครับดูครับพี่ขุน น้องนกเอ่ยพี่ขุนเอ่ยครับดูแกเล่นครับอืม
อันนี้เต็มที่ยังอะคะขอโทษที
โอ้นี่เต็มที่แหละพี่ดูสภาพเขาเต็มที่แล้วเขาคงไม่เต็มที่ไปกว่านี้แล้วลักกี้
ไอ้ยคุณกิตภาพแบบเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะภาพแบบว่าภาพแบบเมื่อกี้ค่ะ
โอ้เจ็บคอเจ็บคอ
<chuckles>
โอ้ยเจ็บคอเสียงไม่มี
เพื่อนเพื่อนคะ
เออเออ
เพื่อนเพื่อนคะจัดเต็มโอ้ยคีรอฟมาค่ะเพื่อนเพื่อนโอเค เพื่อนไหวค่ะเพื่อนไหวโอเค
เออเจ็บคอเจ็บคอเอ้ย โอ้ยใช้เสียงไม่ได้ครับทุกคนเจ็บคอครับ
<chuckles>
<laughs> โอ้พี่ขุนพี่ บอกให้เล่นเบาๆไม่ได้บอกให้ยอมแพ้พี่โอ้อะไรเนี่ยโดนไปชุดใหญ่ครับพี่ขุนครับ โอ้ขิงเขาเยอะเกมที่แล้วครับ เกมนี้โดนเลยครับดูครับเขาเอาจริงแล้วครับ แสดงว่าเกมที่สองนี่เขาอ่อยครับเขาทำให้เราตายใจครับแล้วเกมที่สองนี่เขาเอาจริงครับ กลายเป็นเราที่ตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันแล้วครับตอนนี้ครับน้องนกเอยอะไรเอยนี่โหบ้านแหกสแลกขาด โอ้โหดูครับ โอ้ยแล้วสีชมพูบ้านหายไปไหนวะเนี่ย สงสัยจะโดนระเบิดบูมโป๊คันไปแล้วครับ พี่ขุนขำใหญ่เลย <laughs> แล้วเล่นแล้วเล่นแผนออกคีล้อมเนี่ยไม่คุยกันด้วยนะความจริงต้องคุยกันเออใครจะเป็นคน defense สักคนหนึ่งใช่ไหมนี่สามคนนี่โอ้โหปั่นเงินอย่างเดียวเลยเขาก็มาบุกเร็วเรียบร้อยครับขี้แตกเลยครับ โอ้ไม่ไหวครับ โอ้ทีมแอดมิน ล่วงแล้วครับตอนนี้ นอนเสือแล้วครับอืม เอาแล้วฝั่งนู้นสีชมพูหายอีกแล้ว ดูครับคุณจ้าจ๋าครับ แกก็จะเล่นแต่คิวบาร์เล่นแต่คนระเบิดครับ โอ้ ได้ไหมครับน้องนก น้องนกยังไปสู้อยู่ เอาเทสลาไปช็อต ส่งเทสลาไปช็อต ได้เปล่า ยังได้อยู่เทสลาไปช็อตยังได้อยู่พี่จะบอกว่านกจะฟื้นอ่ะ น่าเป็นไปได้นะ ดูครับดูครับคุณจ้าจ๋า
โอ้ยจะมาอะไรสามหนึ่ง ทีมฉันไม่ได้กระจอกงอกง่อยนะ
ดูคุณจ้าจ๋าครับดูคุณจ้าจ๋าครับอืม ดูครับอืม เอายังไง ยังไงครับ
สีแดงฉันว่าแกควรออกอะไรบ้างปะวะ
เอ้ย เอ้ยมีเสียงเฮมีเสียงเฮมีเสียงหัวเราะเอ้ย ไม่ธรรมดายิงร้ายยิงเกมนี้ ดูครับดูครับมาอีกแล้วครับ
ไอ้คนมาขอหนึ่งหนึ่งเว้ย
แมงมุมมาอีกแล้ว แมงมุมมาอีกแล้ว
ขอหนึ่งหนึ่งขอหนึ่งหนึ่ง
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาพิมพ์ว่าสกอร์หนึ่งหนึ่งเขาพิมพ์ว่าสกอร์หนึ่งหนึ่ง
อ๋อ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 
อ่า สงสัยอยากจะเล่นอีกแมตช์หนึ่งอยากใส่เล่นอีกแมตช์หนึ่ง ออกเลยนะพอชนะปุ๊บออกให้พี่ขุนนอนไม่หลับไปเลย <laughs> มาครับตัดเงินครับโอ้เล่นดีป่ะลักกี้เขาเล่นดีนะแก๊งเนี้ยจะได้เลย เก่งเก่งเก่ง ดูครับมาตัดเงินคุณจ้าจ๋าครับน่าจะเรียบร้อยครับชุดนี้ เงินไม่มีจะไปสู้ยังไงครับคุณจ้าจ๋า อุ้ยมีซีลเลดดี้มาด้วย พี่ขุนเอาคนใส่โป๊ะป้าไปยิงหลังบ้านหน่อยพี่ อ้อมไปอ้อมไปหลอยไปหน่อย ไม่ทำหน้าที่เลยพี่ขุนนั่งดูอย่างเดียวได้ไง อุ้ย
โอ้ฉันเจ็บ
อุ้ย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 เล่นดีว่ะ
ว่ะ
การเอา Desolator ใส่รถมาด้วยมานั่งด้วยนะไม่ธรรมดาจริง โอ้ยคนหมด คนหมดหรือเปล่ายังไม่หมดครับ ต้องมาแล้วครับตรงนี้ ยังไงครับนก ถอยไปอยู่หลังบ้านเอา sentry ขึ้นมาวางแมงมุมมาช่วย ยิง ไม่น่าจะไหว
นกนี่ตายยากจริงๆว่ะ
ไม่น่าจะไหว เมื่อกี้นี้เทสลาถ้าอยู่พอไหวแต่เทสลาไม่อยู่แล้วครับไม่ไหวครับบอกเลย นี่นะครับพี่ขุนไปแล้วครับ เหลืออยู่นิดหน่อยก็ต้องไปครับพี่ขุนพี่ เรามีหน้าที่ต้องไปสู้ครับ วิ่งสวนโดนยิง โดนยิงอยู่แหกหรือเปล่าเกือบแหก ยื้อเวลาขอยื้อเวลาพี่ขุนบอก
ไม่จะต้องยิงค่ะ
ขอยื้อเวลาช่วยเพื่อนหน่อย โอ้ฝั่งนู้นเห็น
<coughs>
ฝั่งนู้นเห็นครับ เห็นหรือเปล่า Battle for Test มายังไง ยิงเลยหารถถัง เหยียบสิครับ <laughs> พี่ขุน โอ้ย ไปให้เขาเหยียบอีกเอ้ย
เอ้ยเอาละเว้ย
อืม <coughs>
อูดอูดว่ะ
เอ้ยคุยคุย
<laughs> มาทีมโคตรเก่งเลยอ่ะ
คุยใหญ่คุยใหญ่ เออ มาว่ะ มาว่ะ เออ มาว่ะ โอ้ยยังยังเข้านกไม่ได้อีกเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอนก แต่นกเองก็ไม่มีเงินแล้วมั้ง โอ้นกก็เหนียวจริงนะ <coughs> เฮ้ยเอาฐานใหญ่มากลางไว้
นกเป็นพี่พี่กดยอมแพ้แล้วนก
เอาฐานใหญ่มากลางว่ะร้ายจริงเหรอ <coughs> อืม
เฮ้ยทำไมสีเหลืองทำงี้วะ
เฮ้ยโยนเกมอ่ะโยนเกมอ่ะสีเหลืองว่ะ อ๋อเขาจะสร้างแถวนี้เลยเขาจะสร้างแถวนี้เลย
รักคิดว่าต้องซ่อมหน่อยไหมอ่ะ
โอ้สีเหลืองจอดนกไม่เข้าถึงขนาดต้องทำแบบนี้เลยเนี่ย <laughs> เอาว่ะ เอาว่ะจอดไม่เข้าว่ะ โอ้ Desolator นี่มันช่วยเยอะนะ โอ้นั่งไม่ทันนั่งไม่ทัน
ไม่เธอต้องยิง
ยอมแล้วจ้า ยอมแล้วจ้า
<coughs>
ไปแล้วหนึ่งครับน้องนกครับ เฮ้ยเก่งจริงนี่หว่า ทีมนี้ไม่ธรรมดานี่หว่า
ขอบ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือกันใหม่อันนี้เสมอหนึ่งหนึ่ง
โอเค
อ่าเสมอหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> สุดยอดสุดยอดเล่นดีเล่นดีเล่นเก่งจริงใช้ได้เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับเล่นดีมากครับ สิบนาทีสิบวินาทีครับ
ค่ะ
อ่านคะแนนให้ไปเกียรติกับทางด้านของ จองเดเฮย จองดูเฮยหน่อยนะครับ
ว่าไงฟีน่า
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นคะแนนนะฮะ คุณลีจุงกิห้าหมื่นเจ็ดพันคะแนน น้องนกสามหมื่นสามพันคะแนนนะครับ คุณจ๊ะจ๋าสองหมื่นห้าพันคะแนน ลีมินโฮสองหมื่นคะแนน แล้วก็ทางด้านของพี่ขุนครับ สี่พันห้าร้อยคะแนนครับ นี่ไปออกอีลอฟเร็วไปหน่อย